เข้าพรรษาข้อนี้ไม่ได้นะคะทำให้คุณโน้ตคุณท็อปก็ยังไม่มีคะแนนศูนย์คะแนนค่ะ
กลับมาอีกหนึ่งทีมครับคุณแมนหรือคุณอ้อนก่อนดีครับ
ใคร
คุณแมนก่อน
แม่นะมาเลย
อ้อนครับเหลือ Harmony Dio Active หนึ่ง สามและสี่เลือกคำไหนครับ หนึ่งเลย
ยากหรือง่ายครับ
พยายามพูดเยอะ
พี่เอิร์ธพูดอย่างนี้เรื่อยเลยอ่ะ
ไปทานข้าวคุณเมจิบ่อยไหมครับ
ๆยุ่งอะไรกับเขาเหรอ
ไม่อยากรู้เขาอีก
ไม่เคยเจอกันครับนั่งร้านเดียวกันพร้อมไหมครับน้องอ้อนครับโค้ดลับที่หนึ่งคือ
เจ๊
อุ้ย
เจ๊ไหนล่ะ
เออเจ๊
พูดถึงคำว่าเจ๊สื่อถึงอะไรได้บ้างครับเจ๊ทางนี้ทางนี้หันทางนี้
ทางนี้
เจ๊ห้าวินาทีเริ่มครับ
เจ๊อยากตาย
เยอะๆครับพูดเยอะ
เจ๊ร้านขายของร้านร้านร้านขายของชำ
มันอาจจะกว้างไปไหมครับ
กว้างไปไม่ใช่ลืมไปเลย
กว้างไปตอนนี้กว้างไปแล้วยังไม่เกี่ยวเลยดูคนลับที่สองครับ
อันนี้ต้องอันนี้น่าจะได้
โค้ดลับที่สองคือ
ตุ๊ก
มีเจ๊แล้วก็มีตุ๊ก
เจ๊ตุ๊ก
เจ๊กับตุ๊กสื่อถึงอะไรได้บ้าง ห้าวินาทีเริ่มครับ
ดวงตา
ดวงตาถูกต้อง
แม่ใบ้เก่งจริง คำตอบของเราคือดวงตานะคะแต่ทางนี้ใบ้เป็นเจ๊ตุ๊กเนี่ยนะจริงๆแล้วมันได้ทั้งความหมายว่าดวงตาเขาบอกตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่ตอนนี้ตอนไหนก็ตามถ้าเราบริจาคดวงตาให้สภากาชาดกุศลแรง
ครับใช่
นะแต่ไม่ใช่ตอนนี้แล้วไปเที่ยวควักให้ไม่ใช่แต่ถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วบริจาคดวงตาให้สภากาชาด
เสียชีวิตไปก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรแล้ว
ไอ้ตาโตๆงี้เขาเอาไหม
โอ้ยชอบเลยพี่
อ้าวข้อนี้คุณแม่คุณอ้อนรับไปสองคะแนนค่ะ
สองต่อศูนย์ครับตอนนี้กลับมาอีกหนึ่งทีมครับ
ไป
ต้องอย่าแรงสิคะคะแนนนี้
ไป
ไปเดี๋ยวช่วยส่ง
ไม่ต้องเลย
พวกเดียวกันแค้น
เอาความจริงแค้นเนี่ยทายไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวน้องเขาก็เละเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่แค้นกันขนาดนั้นอภัยกันได้
เหลือคำปริศนาสามและสี่จาก Harmony Dio Active ครับ
เซเซเซ
สี่
สามีฉันเกิดวันที่สี่ค่ะ
เหรอ
เป็นคนที่รักสามีมาก ไม่ยากครับโค้ดลับที่หนึ่งคือ
ปลา
ปลาสื่อถึงอะไรได้บ้างปลา ห้าวินาทีเริ่มครับ
แม่น้ำลำคลองทะเลเอ่อปลาร้าส้มอะไรอ่ะเอ่อปลาอะไรอ่ะ
มันมันยังกว้างอยู่พี่มันยังกว้างไป
ดูคนลับสอง
คนลับที่สองน่าจะได้
ฟังให้ดีครับโค้ดลับที่สองคือ
ดิบ ปลาดิบครับปลาดิบสื่อถึงอะไรได้บ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นถูกต้อง
มาแรงมาแรง อ้าวข้อนี้ถูกในข้อลับที่สองนะคะเราพูดถึงอาหารญี่ปุ่นคือคำตอบของเรานะคะคุณโน้ตคุณท็อปมีสี่คะแนนเลยค่ะ
ครับ
เย้
รับไปสี่คะแนนนะคะ
ครับผมตอนนี้เป็นสี่ต่อสองนะครับคุณแมนคุณอ้อนมีสะสมไว้สองคะแนนเพราะฉะนั้นในคำปริศนาสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าอยากชนะต้องทายถูกภายในคนลับที่หนึ่งหรือสองเท่านั้น
ครับ
เชิญเชิญครับ
อะไรอ่ะ
หุบปาก
แม่
เป็นผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิงต้องทนุถนอมนิดอ๋อเหรอครับ
พี่ก็ผู้หญิง
เหลือข้อลับที่สามอันเดียวนะคะดูสิคะว่าจะยากหรือจะง่าย
ครับ
มีโอกาสสองครั้งที่จะชนะนะครับ สมาธิแน่วแน่มากครับคุณศุภกิจ
มัวแต่คิดอยู่
นอนหลับหรือยังโค้ดลับที่หนึ่งคือ
ว่าจะเป็นคำอะไร
ทัก
ทัก
เออทัก
อะไรนะฮะ
เออทัก
ทัก
ทัก
ทักเขาบอกว่างี้ทักห้าวินาทีเริ่มครับ
ทักไหนอ่ะ
สวัสดี เอ่อยกมือไหว้ครับพนมมือ เอ่อเพื่อนใหม่เพื่อน
เกี่ยวไหมครับ
หรือไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ต้องดูข้อลับที่สอง
โค้ดลับที่สองคือ
ศิลป์
ทักษิณครับโค้ดลับนี้โอกาสจะชนะ
ต้องถูกด้วยนะ
ต้องภายในโค้ดลับนี้เท่านั้นแต่ถ้าไม่ได้โค้ดลับนี้ยังมีสิทธิ์เสมอนะครับ
ครับ
ห้าวินาทีเริ่มครับ
นายกรัฐมนตร
นายกถูกต้อง
ี